สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบ Ben 10 กันด้วยนะครับ วันนี้ผม ginga review จะมารีวิวหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบที่สุดจาก Ben 10 นี่ก็คือเควินเลวินมนุษย์กลายพันธุ์สุดกวนโอยนั่นเอง ผมอาจจะพูดประวัติของเจ้าตัวไม่ครบนะครับ เพราะว่า ประวัติของเควินนี่มันยาวมากๆเลย ถ้าเกิดจะเอาละเอียดเนี่ยหนึ่งชั่วโมงคลิปนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่า เควินนั้นเปิดตัวด้วยการเป็นวายร้ายหลักที่ไม่ดูน่าสงสารอะไรเลย เหมือนเด็กเกเรไร้อนาคตนะผม วีรกรรมในภาคคลาสสิกนี่ถือว่าโคตรชั่วเลยเกือบฆ่าคนมาแล้วด้วยซ้ำไป ดีที่ว่านะเบนขัดขวางไว้ไม่งั้นเควินเนี่ยได้มือเปื้อนเลือดตั้งแต่เด็กแน่ พอมาเข้าภาค Alien Force ก็เหมือนโชคชะตาพาพี่แกให้กลับมาเป็นคนดี ด้วยการกลับมาพบเบนอีกครั้ง แล้วมีเหตุจำเป็นให้ร่วมทีมกัน แถมยังมีเกวนเป็นตัวกระตุ้นสำคัญที่ทำให้เควินพัฒนาไปในทางที่ดี แต่เจ้าตัวก็ยังมีความเกเรนิดๆอยู่นะผม คือเหมือนเป็นนิสัยของเจ้าตัวที่แก้ไม่หายอ่ะ โดยในภาค Alien Force เนี่ยช่วงแรกๆเกวนกับเควินเนี่ยจีบกันไปกันมา หวานกันไม่เกรงใจคนดูที่กำลังโสดอยู่เลย จนสุดท้ายเนี่ยทั้งคู่ก็ได้คบกันที่สุดครับผม ซึ่งก็ไม่เปิดเผยไทม์ไลน์แน่ชัดว่าคบกันตอนไหน พอเข้าภาค Ultimate Alien เกวนกับเควินเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาหลายต่อหลายครั้ง ต่างฝ่ายต่างช่วยกันไปมาเวลาที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลำบาก ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนามากขึ้นไปอีกและแน่นแฟ้นมากขึ้น แถมภาค Ultimate เนี่ยทั้งสองคนยังมีฉากหึงกันไปหึงกันมาที่แบบสร้างสีสันสุดๆเลยผม ดูไปก็ขำไป ส่วนใน Omniverse ผมขอไม่พูดอะไรมากมายแล้วเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันค่อนข้างน้อย แถมไอ้ plot hole ที่เกิดขึ้นในใน Omniverse เนี่ยมันก็ทำเอาซะผมมึนรับประทานไปต่อไม่เป็นกันเลยทีเดียว โดยรวมแล้วเควินเนี่ยเป็นตัวละครที่มีพัฒนาการค่อนข้างดีเลยผม เพราะจากเด็กเกเรสู่ช่างประปาฝีมือดีอีกคนหนึ่งแห่งกาแล็กซี่ทางช้างเผือก สาเหตุที่ผมชื่นชอบในตัวเควินเนี่ยก็เพราะภาค Alien Force กับภาค Ultimate เนี่ยแหละครับ ทั้งสองภาคเนี่ยเจ้าตัวยิงมุกตบมุกกับเบนบ่อยมากๆ ไม่ก็ยิงมุกให้คนดูฟัง แล้วแต่ละมุกที่พี่แคร์ยิงมาเนี่ยสร้างสีสันได้ดีโคตรๆนะครับผมทำให้การ์ตูนไม่มืดมนจนเกินไป คือถ้าใครไม่จำได้นะผมภาค Alien Force กับภาค Ultimate เนี่ย โทนของภาพเนี่ยจะดูมนๆหน่อย แต่ยังดีที่ว่ามีมุกของสองคนนี้ทำให้อ่า ความหมองหม่นเนี่ยหายไปเยอะเลย และไหนจะความเป็นแฟนที่ดีอีก แม้เจ้าตัวจะติดเล่นเยอะเกิน แต่พี่แกก็รักเกวนไม่เปลี่ยนแปลงนะผม โดยเฉพาะฉากที่อะไรนะเกวนต้องเลือกว่าจะไปอยู่กับย่าเวอร์นาอยู่อีกโลกรอ เควินพูดเต็มปากเต็มคำเลยว่า ฉันอยากให้เธออยู่ เธอไปอะไรก็แย่ โคตรสุดยอดเลยเควิน ไม่แปลกใจว่าทำไมเกวนถึงได้หลงรักเควินนะผมแหมเป็นแฟนที่ดีจริงๆเลย ก็นั่นแหละผมสาเหตุหลักๆที่ผมชอบเควินเลวิน มีทั้งเกรียน มีทั้งโมเมนต์เท่ๆ มีทั้งโมเมนต์สุดยอดแฟน ครบเครื่องดีใช้ได้เลย เสียอย่างเดียวพี่แกเป็นกระสอบทรายบ่อยโคตรๆแล้วผม ก่อนจะจบกันไปเนี่ยผมก็ขอบอกก่อนเลยว่าฉากหวานฉากหึงกันระหว่างเควินกับเกวนเนี่ยไม่มีฉากไหนน่าเบื่อนะครับสำหรับมุมมองของผมเนี่ย จริงๆมันยังมีเนื้อหาอีกมากมายนะผมสำหรับความสัมพันธ์ของสองคนนี้เนี่ย แต่อย่างที่บอกกับผมผมแนะนำให้ไปดูใน เอช บี โอ Go เลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเอามาทำคลิปเนี่ย คลิปมันจะยาวเกินไปแล้วก็จะกลายเป็นคลิปสปอยล์ด้วย แนะนำให้กลับไปดูแล้วผมสนุกมากๆเลย